ถ้าใครบางคนเขาต้องการที่จะทิ้งคุณไปเนี่ย ให้คุณทำแบบนี้นะคะ ข้อหนึ่ง ปล่อยให้เขาได้สูญเสียคุณ เราไม่สามารถที่จะยื้อใจใครได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาจะไปเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะไปอ้อนวอนขอร้องเขายังไงยังไงก็ตาม ไม่มีทางนะคะ คนหมดใจแล้ว ก็ไม่มีทางที่เขาจะอยู่กับเรา ดังนั้นแล้ว ก็ปล่อยให้เขาได้สูญเสียคุณนะคะ วันหนึ่งเขาจะตระหนักรับรู้ว่าเขาสูญเสียคนที่ดี คนที่จริงใจ คนที่ซื่อสัตย์ คนที่รักเขาอย่างแท้จริงนะคะ ข้อสอง ปล่อยให้เขาเชื่อว่าคุณไม่ดีพอสำหรับเขา คนที่เขาคิดจะไปนะคะ เขาก็เชื่อว่าคุณไม่ดีพอ คุณมีข้อบกพร่อง คุณไม่มีคุณค่าพอ คุณแบบไม่ดีสำหรับเขา คุณไม่ดีสิ่งนั้นสิ่งนี้ ดังนั้นก็ปล่อยให้เขาเชื่อแบบนั้นนะคะ ไม่ต้องไปอธิบายตัวเองว่า เออ ฉันดีแบบนี้นะ ฉันซื่อสัตย์ ฉันรักเธอนะ ฉันไม่เคยมีใครเลยในชีวิตเลยนะ ฉันซื่อสัตย์กับเธอคนเดียว ทำไมเธอถึงทิ้งฉัน ไม่ต้องไปอธิบายนะคะ ให้คนที่เขาได้ทิ้งเราไปเนี่ย เขากลับมาหาเรา เพราะยังไงก็ตาม ใจเขาหมดไปแล้วค่ะ ไม่ต้องไปอธิบาย เสียเวลา เปล่าประโยชน์ เอาเวลาของเราเนี่ย มาทำตัวเราให้สวย มาทำตัวเราให้หล่อจากผู้ชายที่อ้วนๆลงพุง ไปฟิตเนส ลดน้ำตาล ลดแป้งซะ ทำตัวเองให้ดูดี ไม่ต้องไปอธิบายเสียเวลา ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเนี่ย ดีๆมีอีกเยอะแยะมากมายค่ะทุกคน คนที่เขาจากไปแล้วก็แปลว่า เขาไม่แมทชิ่งกับเรา เขาไม่เหมาะสมกับพลังงานของเรา เขาถึงได้จากเราไปนะคะ ข้อสามนะคะ ปล่อยให้เขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันถูกต้อง คนที่เขาทิ้งคุณไปนะคะ เขาก็เชื่อนั่นแหละว่าเขาเนี่ยทำถูกต้องแล้วนะคะ ที่ทิ้งคุณไป ไปหาคนอื่น ไป มองหาคนอื่น เขาคิดว่าคุณไม่เหมาะสมกับเขา เขาคิดว่าสิ่งที่เขาตัดสิน สิ่งที่เขาแบบ เอ่อ บอกเลิกกับคุณเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดี มันเป็นสิ่งที่เขาได้ทำถูกแล้ว ดังนั้น ก็ปล่อยให้เขาเชื่อไปเลยนะคะว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ย มันถูกต้อง คนเรานะคะ ไม่มีใครเขาคิดว่าตัวเองไม่ดีตัดสินผิดหรอก เขาคิดว่าตัวเองเนี่ยดีหมด ดังนั้นแล้ว เราไม่จำเป็นจะต้องไปอธิบายนะคะ หรือว่าไปง้อไปอ้อนวอนไปขอร้อง คนที่เขาเนี่ยต้องการที่จะเลิกกับเราเนี่ยกลับคืนมาค่ะ คุณนุชเนี่ยก็เคยเป็นคนคนนั้นมาก่อนนะคะ อ้อนวอนขอร้องเขา เหมือนเราเป็นเศษขยะที่ไร้ค่าค่ะ เขาแบบ เขายิ่งสมเพชเวทนาเนี่ย เมื่อเราย้อนกลับไปนะคะ เราคิดว่ากูไม่น่าทำแบบนั้นเลย แต่พอครูนุชเนี่ยได้มาเรียนรู้จิตวิทยาของความรักนะคะ จิตวิทยาของความรักเนี่ย ไม่ค่ะ มีแต่ผู้ชายอ่ะเป็นฝ่ายที่ง้อเรา มีแต่ผู้ชายเนี่ยเป็นฝ่ายไล่ตามนะคะ เพราะเรารู้คุณค่าในตัวเอง เราไม่อ้อนวอนความรักจากใครทั้งสิ้นนะคะ ความรักที่มีค่าของเราเนี่ยก็คือมันเกิดจากตัวเราเองนะคะ ถ้าผู้ชายหรือว่า ผู้หญิงที่ เขาเห็นคุณค่าเราจริงๆเนี่ย เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เขาเนี่ยจะเห็นเราเป็นเพชรล้ำค่า เขาจะรักในแบบที่เราเป็น เขาจะ ยอมรับในตัวตนของเราได้ ถึงแม้ว่าเราจะมีข้อเสียอะไรก็ตาม เพราะว่า ในโลกเนี้ยมันก็ไม่มีใคร perfect ใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ปล่อยค่ะ ปล่อยเขาไปค่ะ เมื่อคุณปล่อยคนที่ไม่ใช่ไปแล้ว เชื่อครูนุชนะคะ คนที่ ใช่เนี่ย จะเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ปล่อยไป คุณยังติดอยู่กับความรักครั้งนี้ ต้องคนคนนี้เท่านั้น ถ้าคนคนนี้ไม่กลับมา ฉันจะไม่มีทางที่จะรักใครได้อีกแล้ว คุณก็จะทุกข์ทรมานใจไปแบบนั้นค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ปล่อยคนที่ไม่ใช่ไป แล้วเราจะเจอคนที่ใช่อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้มาแต่งหน้าให้ดูนะคะ แต่งแบบง่ายๆเลยด้วยรองพื้นของเจมิเจมิแลนด์เอ้ย วันนี้มาแต่งหน้าให้ดูนะคะ แต่งง่ายๆเลยด้วยรองพื้นของ เจมิแลนหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ครูนุชใช้หมดสองกระปุกแล้วนะคะทุกคน คือดีมากง่ายมากก็คือมี มีเอ่อ cushion cushion ในนี้ แล้วก็ มี แป้งในตลับเดียวกันก็คือ two in one สะดวกมากๆเลยทุกคนใช้แล้วแบบติดทนทั้งวันเลยนะคะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้นะคะ แป้งตลับ cushion แบบสไตล์ครูนุชค่ะ ไม่ต้องจำเป็นต้อง counter brand แค่นี้ เราก็สวยในสไตล์ของเราได้ค่ะ